ต่อครับ
ไปไอแซฟได้สัตว์
อุ้ย
อย่ากระทืบมันว่ะไอ้เหี้ยเรียกตังค์แม่งซะน้อย
จริงพี่
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่
มันเหิน
ไอ้แป๊ะมีอะไรในใจปะเนี่ยไอ้แป๊ะมึงมีอะไรในใจปะเนี่ย
เปล่าเปล่าผมไม่ชอบ
ไม่มึงมีอะไรในใจชัวร์เหมือนมึงโดนเหมือนเพื่อนมึงโดนเหมือนใครข้างคนข้างตัวมึงโดนมา
ไม่มีไม่มีก็นี่ไงก็คนในแก๊งที่พี่บอกไงผมก็ไม่ชอบแล้วพี่
เอาง่ายๆเหมือนคนข้างตัวมึงโดนอะเอาง่าย
จริงใครโดนอ่ะ
ไม่มี ไม่มีครับ
เอามาเท่าไหร่มึงอะชอบ
อะไรนะพี่
เท่าไหร่มึงเท่าไหร่
ได้อะไร ก็พี่แจ็คไงล้านหนึ่งเมื่อกี้
เราแต่ไม่เมื่อกี้ที่มึงแบ่งไก่ทากะ
50,000
เดิมพันมาแต่ถ้าเดิมพันมา
อะไรจ่ายไปแล้ว
จ่ายเฮียอะไร
จ่ายที่ไปไปแล้ว
จ่ายไปเรื่องไหนไปเรื่องไหน
อะไรผมจ่ายไปแล้ว
ไม่หมายถึงกูไก่แจ็คเนี่ยสองคนอ่ะ
อะไร
สองอะไรนี่ไง
ไม่มีตังค์จ่ายแก๊งไปแล้ว เอางี้พี่คืนนี้พี่เปา500,000เดี๋ยวผมจ่ายค่าเดิมพันพี่
กูอยู่แล้วกูคืนอยู่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมให้ตอนที่พี่จ่ายพี่เปาโอเค
ถนนก็มีเนาะเอาจริงอะ
ไม่พี่มันช้าพี่
ความโชค
หนึ่ง
มีเงินช็อปอะเหมือนกูมีเงินช็อปอะตอนนี้เหมือนกูเดินเข้าห้างได้เลยอะน้อง
จริงพี่
มีเงินแบบเงินล้านติดตัวเย็ดเมื่อกี้กูมีเท่าไหร่กูมี20,000ดูรู้วะ
ใช่เหรอพี่โอ้ยจริงหนักกับเอซนะพี่จริงเขาเป็นคนไหว้สวย
จริงน้อง
ผมดูจากคนในแก๊งเขาละโอ้โห กลัวเหรียญบาทมาวางไว้
เฮียโชคลงไปดึงรถดิเฮียมึงวิ่งรถน้ำหนักมึงนี่สัตว์หนักชิบหายข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหเฮียยางหน้าแบนอ่ะเพื่อน
ไอ้ควี
ขวา
ไอ้ควี
ไม่พี่เครื่องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮียโชค
เครื่องไม่ค่อยดีไง
เอาพี่
ครับพี่
เอาพี่เอาพี่คุยอะไรมึง
ไอ้กะมึงไม่พารถมาดีๆวะโหดูสภาพรถดิเฮีย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแชทไม่เป็นไรเลย
ความเร็วรถเท่ากับน้ำหนักของพี่โชคใช่ครับน้องเนี่ย
วิทยาศาสตร์มาจัด
เจ็บจี๊ด
ไอ้กะในกระดาษไม่มีไง
ไม่มีอยู่พาวไปพาวดิปะ ไปพาวก่อนค่อยแวะบ้านไปบ้านเขาทั้งทีต้องหลู่ๆเดี๋ยวเพื่อน
อ๋อที่มันเป็นทรงอะไรวะคนมี
ไอ้เฮียนี่ขับช้าไอ้นะไอ้สัตว์พอกูบอกเป็นน้ำหนักมึงเนี่ยไอ้เฮีย
90แล้ว
90แล้ว90แล้ว
ไปพาวดิไปพาวดิกูกดตังพาวมาแล้วเพื่อน
ไอ้คน
พาวกระลาดบนเนี่ยพาวกระลาดบนเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้กระลาดซ้ายเนี่ยพาวกระลาดทะเลซ้ายเนี่ย
เฮียมัน เราจะแบบว่าเป็นทรงอะเอาแบบทีมลุกเลยไง
เป็นทรงดีเฮียมึงจะไปรถเมล์ได้ไงวะไปบ้านนะ
อะไรจะไปเงี้ยเพื่อนมาเฟีย
ฮัลโหลว่าไง
อะไรมีใครอะไรไปขึ้นเสียงใส่พวกฟ้าเหรอ
ไม่รู้
แต่ไม่พอว่ะไปคันนี้แหละไปคันนี้แหละไม่พอว่ะ
แป๊บนึง
โอเคครับ
เอ๊ะทำงานอยู่เลยไงเพื่อนเข้าเวรแล้วไง
จริง เหนื่อยอะ รู้สึกเหนื่อยแปลกๆว่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเฮียอะไรมึงได้ค่าตอบแทนไปแล้วไง
โอเคพี่โอเคโอ้ยฮึดเลยไอ้ทากะโพสต์ดีเอแซมาหน้าบ้าน
แสนนึงอ่ะ
คุยไอ้คุย
หูยเต็มเต็ม
เจไม่ต้องโพสไม่ต้องโพสเขารอเล่น airdrop ปะรอ airdrop ปะ
เอ้ยทุกคนไม่ต้องพูดแต่กูเอง
มึงรู้ป่ะใครตึงใส่กูไอ้เหี้ยที่ทำรถหลุดอ่ะ
คือใครวะ
ที่ทำรถหลุดไงที่โดนด่า
ออมอุ้มอ่ะ
โชคมีกาแฟป่ะโชค
ไม่มีอะไรป่ะ
ใช่ไหมวะ
สวัสดีครับเอซับ ขอคนที่ตัดสินใจได้คนหนึ่งครับ
ไม่อดได้ตังค์เลยอยู่ไอ้เหี้ย คนตัดสินใจได้อยู่อะดิ
ใครวะ
เห็นมันถอนหายใจเมื่อกี้ไหม
ใช่เหรอ มันถอนหายใจเลยไง
เออไม่อย่างเงี้ย
มึงถือกระเป๋าซี่ออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย
ฮัลโหลครับขอคนตัดสินใจได้มาบ้านหน่อยครับ ให้5 วิครับ
ขอคนที่ตัดสินใจได้มาหน่อยครับ ให้เวลาถึง สองทุ่มเจ็ดนาที
เมินโดนเมิน
ไอ้เหี้ยพวกกู
โดนเมินมา
โชคโชคจะมีตัวตนว่าเพื่อนบนโลกใบนี้
ใจเย็นใจเย็น
โอเคเพื่อน
สวัสดีครับเอซ
โดนเมิน300%
มีใครได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมครับ
ไม่ได้เป่าหูนะไม่ได้เป่าหูนี่โดนเมินจริงๆพี่
ฮัลโหลครับคุณขาว
ครับได้ยินครับได้ยินครับ
สวัสดีครับขอคนที่ตัดสินใจได้คนหนึ่งครับให้เวลาก่อน สองทุ่มเจ็ดนาที
ทำทรงใส่แกมันดูดีทำทรงใส่แกแกเห็นปะมองหน้าแกด้วยเห็นปะ
ใจเย็นใจเย็น อันนี้มัน
ดูบุหรี่มองหน้ามึง
รู้จักด้านขวา
อ๋อมึงรู้จักใช่ปะโอเค
ฮัลโหลพี่ก๊อฟ
อยู่ด้วยนะ <laughs> เขาอยู่เว้ยกูได้ยินเรียกพี่ก๊อฟมาเลยอะเมื่อกี้
7 นาทีโชคโชคโชคนาฬิกาไว2 นาที
อะไรนะ
นาฬิกาไว2 นาที
โอเค
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโชค
เอาเงินมาใส่เลยก่อนเดี๋ยวก่อนคุย
สวัสดีครับพี่ก็คือผมมารอสักแป๊บละ บอสผมบอกว่า100,000ครับค่าคุยอันนี้ค่าเสียเวลา
อันนี้ให้ผมเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาผมต้องให้คุณ100,000ค่าเสียเวลา
ใช่ครับผมไปมาทุกบ้านแล้วครับ เลข16ครับ
รอคนถึงเงินมาครับแต่โอนไม่ให้ยังไม่มีใครคนถึงเงินมาแล้ว
แสนเดียวนะครับตรงนี้ไม่มีใครมีเลยนะครับ
เดี๋ยวผมให้อ่ะเลขนะครับ16ใช่ไหม
16ครับ พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟพี่ นะครับ
บอกพูดมีหางเสียงอะไรมึงบอกพูดมีหางเสียงอะไรดิ
คำพูดแกไม่ค่อยสวยนะครับขอมีหางเสียงกว่านี้หน่อยได้ไหมครับคุยกับบอสผมอะ ขอเสียงนุ่มกว่านี้ครับมีหางเสียงนะครับ
ทากะทากะทากะ ทากะเขาเมินมึงอ่ะเพื่อน
อะไรครับเพื่อน
เขาเมินมึงอ่ะ
มึงไม่เห็นรุ่นโตยืนอยู่ตรงระเบียงปะ เห็นรุ่นโตปะ
มึงคุยเลย
อ้าว
อันนี้จะเข้าเรื่องแล้วนะครับอันนี้บอสผมจะมาคุยอะไรนิดหน่อย
เอาดูเชิงกัน
ครับ
ได้ไปเก็บเงินแก๊งไหนมาป่ะครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ครับ
เคยโดนเก็บเงินป่ะครับ
โดนเรียกอยู่บ่อยๆครับ
ไม่ใช่การตีกันหรือว่าอะไรนะ กับค่าคุ้มครองอ่ะ
กูดูส่ง
ก่อนหน้านี้ก็เคยครับแต่ช่วงหลังไม่มีแล้วครับ
กูดูทรงละ
อะไร
กลิ่นแปลกๆว่ะ
อะไรอ่ะ
ช่วงนี้กลิ่นแปลกๆว่ะเฮีย กลิ่นแปลกๆว่ะเฮีย
เฮ้ยผมกำยานเลยไง
งั้น
ใครไม่ได้แก
ผม
้
ไปเก็บค่าคุ้มครองครับ
เรื่องอะไรอ่ะเข้ามาเหมือนกันอ่ะ
2 ล้าน
เออ
อืม
ไม่ครับ
อ๋อ
ผมว่าผมน่าจะได้ตัวเองได้ครับ ไม่มีต้องคุ้มครองครับ
อืม มัน
เอาเป็นค่ากันว่าผมกระทืบแล้วกัน
เขาแข่งค่ะ
กระทืบผมเรื่องอะไรครับ
ทีนี้เหตุผล
เฮ้ย
ก็ไม่จ่ายไงครับ
อืม
อยู่ต่ำกว่าก็ต้องจ่ายปะวะ
โอ้โห
พูดพูดพูดดีอยู่เนี่ยพูดดีอยู่เนี่ยได้ไหมครับ
ครับบอส โอ้ย
ทำไมอะทำไมต้องพูดดีอะ
คืออย่างน้อยให้เกียรติอายุผมหน่อยก็ได้นะครับผมรุ่นพี่คนอีกนะ
แล้วไงอะ
แล้ว
รุ่นใหญ่อะลองรุ่นใหม่บ้างดิ
ไงอ่ะไม่ไม่รุ่นใหญ่ครับแต่คือคุยกันดีอยู่นี่หน่อยได้ไหมครับทำไมต้องกดหัวขนาดนั้นด้วยครับ
บอส
ไม่ได้กดนะนี่ก็ยืนคุยนะไปยืนบีบคอปะ
คือคุณอยากให้คนอื่นพูดดีด้วยคุณพูดกับผมอย่างนี้นะ
อืม
ก็พูดดีแล้วไม่พูดดีเองไม่ใช่เหรอ
ใครพูดไม่ดีผมไม่พูดไม่ดีเลยนะครับเนี่ย
พูดกับลูกน้องผมมายังไม่เห็นมีหางเสียงเลย
มาถึงผมก็สวัสดีครับโชคไปก่อนเลยนะ
อืม
ไม่น้องผมเสื้อม่วงดิ
ยืนอยู่สี่ห้าคนครับ
ก็โชคสวัสดีผมผมก็สวัสดีโชคคืนนะครับมันก็เป็นมารยาทไหมครับ
หวัดดีมันทำไมวะไอ้เยโช
อะไรนะกูไม่รู้มันจะเป็นแบบนี้ไม่เป็นไร กูตามบอสกูอยู่แล้ว
อยากได้เหตุผลใช่ไหมว่าทำไมต้องจ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เพราะผมเป็นอันดับหนึ่งไงก็เลยต้องจ่ายให้ผมไงคุณก็อันดับสองหรือว่าอันดับสามหรือว่าอันดับสี่วะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะเอซอยู่ที่เท่าไหร่นะ
อืม
ระดับสามครับ
ที่สามครับ
เออก็ต้องจ่ายอยู่แล้วปะวะ
อืม
มั่วสมควรวะน้องที่ต้องจ่ายมันสมควรอยู่ปะ
สมควรครับพี่ อยู่ต่ำกว่า
กินน้ำแบบ
พี่พันธุ์เอาไงอ่ะแล้วแต่พี่พันธุ์อ่ะ
เรื่องมึงเลย
คือผมก็ไม่เคยทำเดือดร้อนใครไม่เคยไปกดหัวใครนะครับผมก็อยู่ของผมเฉยๆอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้กดนะ นี่กดอยู่ปะก็ไม่ได้กดนะล้านสองล้านเองเศษเงิน เอแซปอะชิล
<coughs> ไอ้เหี้ยปูน30
นิดเดียวเอง
ปูน30ไหวไอ้เหี้ยไม่ได้เก็บเลย ไอ้สัตว์ แพงนะเนี่ย
สองล้านนี่คือเรื่องจบเลยใช่ไหมครับเออไม่มีไม่ยุ่งอีกใช่ไหม
กูโดนกระโชกท้องไปด้วยเนี่ยกูแย่เลยนะ
อืม ใช่ครับใช่ ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
อัน ผมให้แจ็คช่วยผมออกล้านหนึ่งไอ้ค่าที่ผมโดนปรับ ดาวไปรอบนั้น ผมให้ล้านได้ไหม โอ้คนละครึ่ง
ไม่อะมันไม่เกี่ยวกัน
อากางบอกดิอันนี้
วันนี้ยืนล้อมถ่ายกันขนาดนั้นถือว่าออกคนละครึ่งไม่ได้เหรอครับ
อันนี้ ตลกปะครับ มึงบอกไปอันนี้ตลกปะครับ
รัฐบาลเนี่ยมีคนละครึ่งเลยแต่ JK ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่ต้องมึงดิมึงไปหวัดดีมันอ่ะมึงต้องดึงทรงกลับมาก่อนเพื่อน
ไม่มึง
2 ล้านครับ
ไอโชคพูดไอโชคไปหวัดดีมันก่อนเลย
ตอนนี้ส่งกูไม่ได้ละมึงต้องพูดไป
ดึงทรงกลับก่อน อันนี้มึงกลัวนะ
ถ้าสมมติถ้าไม่ให้คือตีถูกต้องไหมครับ
โชคอันนี้มึงกลัวนะ
ตีไหมเหรอ ตีไหมเหรอ ดูก่อนดูอารมณ์ก่อนครับอารมณ์ดีก็ไม่ตีอะถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ตีอะ
ไม่เคยเห็นมึงเป็นอย่างนี้เลย
อยากเสียมากกว่า2 ล้านก็อยากได้ก็จัดให้ได้เหมือนกัน ไม่ได้ซีเรียส
อืม
ก็ถือว่ารอบที่แล้วเป็นแค่การวอร์มกันแล้วกันนะ ถ้าจะเอาอะ
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
เพราะรอบที่แล้วผมก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับให้ JK ไปเยอะเหมือนกันครับ ไอ้ก็กำลังฟื้นฟูกันอยู่เหมือนกันด้วยครับ
รอบที่แล้วส่วนของรอบที่แล้วครับ
แล้วทำอะไรยังอ่ะก็ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนี่ ผมทำอะไรหรือยังอะ ผมไป ดึงคอเซอร์คุณมาปะแล้วก็ชากบอกให้เอามา2 ล้านปะไม่ใช่นะ นี่ก็ยืนอยู่เฉยๆนะ
กูเก่งท้องละเก่งท้องอยู่
ถ้าแถวบ้านผมก็เรียกว่าขู่เหมือนกันนะครับอย่างเงี้ย
ขู่ที่ไหนอะผมไม่ได้ขู่นะ
เก่งท้องอยู่เก่งท้องอยู่
เอาอะไรมาขู่ผมไม่กล้าขู่หรอกเอซอะใครจะไปกล้าขู่ น่ากลัวซะขนาดนี้ใครจะไปกล้าขู่
อากาศเขามาเริ่มมาเยอะแล้วว่ะมึงว่าไง
นะ ได้หมด ตีก็ตี ตีก็ไม่เหงา
อากาศขอยืมยาเขียวดิ
ยาเขียวมี7
ขอ2 อันได้ปะ
เฮ้ยพี่ตัวสั่นว่ะน้องเอาผ้าห่มมาคลุมพี่หน่อยดิตัวพี่สั่นหมดแล้วตอนเนี้ย
เว้ย
อยากเอาว่าห่มหรือถุงห่อครับเนี่ย
เรียกอะไร ห่อเฮียมันจะห่อขึ้นรถเมล์ไง
เอาไอ้สัตว์ <laughs> เจนเพื่อน อันนี้คือการพูดที่เขากระตุกจิตกระชากใจ
โอเคเพื่อนโอเค
อาจารย์แดงสอนมา
ถ้ามึงคิดนี่มึงเป็นพระอรหันต์แล้วนะถ้ามึงคิดอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้น้องที่ใส่หมวกดำที่ยืนซ้ายสุดของมือของแขนพี่อะน้องมาหาพี่หน่อยดิน้อง คุณครับคุณใช่ใช่ ยืนข้างผมหน่อยดิ ข้างซ้ายอ่ะยืนข้างเลย เออแล้วยืนหันไปทางฝั่งบ้านตัวเองเออไปใกล้ๆหน่อยเออให้ผมพิงหน่อยดิ
คือพี่มีบอกว่าให้หัก200,000แล้วผมโอน1,800,000ถูกต้องไหมครับ
หันมาน้องหันมาเอ้ยผมคุยกับลูกน้องคุณอยู่ใจเย็นดิ หันมาหันมายืนไปดีชิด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 หน่อยดิชิดหน่อย เออให้พี่พิงหน่อยดิน้อง อะไรนะขออีกที
ผมโอน1,800,000ถูกต้องไหมครับถึงติดพี่มิตร200,000
โอ้ไม่มีปัญหาครับ เอ้ยโอนมาให้ผม2 ล้านเดี๋ยวผมจ่ายเขาเอง
เอ้ยหักไม่ต้องจ่ายหักไปเลย200,000นะง่ายกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปโอนให้พี่เองครับพี่
ไม่
อันนั้นมันนอกรอบอะพี่อันนี้มันในเรื่องไง
เออก็นั่นแหละก็หักไปเลยก็เหมือนกันอะ
ไม่เกี่ยวพี่ส่วนตัวคือส่วนตัวนี่มันเรื่องแก๊งเนี่ยพี่ ผมแยกแยะได้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงหรอก
พอหนุ่มเดี๋ยวมึงก็โดนแทงหรอกไอ้สัตว์
เอาไงพี่
เฮ้ยตัวผมสั่นแล้วครับรีบๆจ่ายได้ไหมตัวผมสั่นหมดแล้วเนี่ย ใครจะมายืนกล้ายืนบ้าน
ไม่สบายเหรอพี่
แม่งโคตรน่ากลัวเลย
ไม่สบายเหรอ
กลัวดิขากูสั่นด้วยเนี่ย
อ๋อผมนึกว่าพี่ไม่สบาย
มึงว่าน้องมันจะอยู่กัน18ป่ะวะ
เรียกอะไรครับ
ร้านไทยมากัน
เลข28
อลุ่มเจาะกูบอกเลย
thank you ฮะ
เด็กมันเอาตั้งแต่18เลยว่ะเฮีย
ไปไหม
ขอบคุณครับเรื่องก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ ไปไหม
หาเรื่องอายุไขไม่ถึงแล้วไอ้เหี้ย
อะไรพายุอยู่ไหน
แบบ
เรื่องหน่อยดิ โทรตามมาโทรตามมาหน่อยอยู่ไหนไม่รู้
กลัว ก็ไม่เท่าไหร่แล้วจริงๆอะเอสแอะใช่ป่ะเรา
ทรงแกเยอะอยากถอนทรงแก ทรงแกเยอะดี
เฮียจิ๊บจ้าจิ๊บจ้า
เมื่อกี้เขาดึงทรงอยู่เมื่อกี้ผมรู้เลย
เออแล้วไม่แล้วมึงจะถอยเฮียอะไรขนาดนั้นจะถอยไปไหนอ่ะ
ไม่ ดูดิ สัตว์ปิดบ้านเลยปะล่ะ
เย้
เอ้ยกลับไปบอกมันก่อนดิ
โอ้
เฮ้ย มึงขับรถอะไร
กว่าจะกลับ <laughs> พี่กว่าเยี่ยโจมันจะกลับรถได้แต่ละที
มึงขับรถอะไรเนี่ย
เซนตาโน่เพื่อนเฮ้ยเฮียมันโอ้โหเราขับรถเมล์แล้วมันไม่คุยเลยว่ะ
โอเคโอเคโอเค เฮีย
ไอ้เรื่องที่ถามว่าจบไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะจบไหมคิดก่อนขอเวลาคิดก่อนแต่ได้เงินแล้วเดี๋ยวขอคิดก่อนนะว่าจะจบหรือว่าทุกอย่างอะไรเงี้ยฝากบอกคนหัวหน้าแก๊งเมื่อกี้ด้วยนะ
ครับ
ครับเจอกันนะครับ
ครับผม
พี่ผมว่าเขากลัวจัดจริง เขากลัวจริงอันเนี้ย
ว่ากลัวเขามีแผนจะไปตีแก๊งไหนแน่เลยดูจากทรงแล้วเขาถึงไม่เล่นกับเรา
ใช่ไง
เขาจะไปตีแก๊งสักแก๊งแน่เลย
เราหรอกก็คือผมลองมาบอกเกินๆนะว่าเนี่ยโอเคช่วงนี้มันเหงาอ่ะมันออกแล้วมันก็บอกว่าเอ้ยโอเคมันอันนี้เกินไปแล้วมันเนี่ย
เฮ้ยแต่เขาก็ติดกับเราอยู่ข้อนึงไงเขาก็ต้องตีอยู่ดี
ไปเสาร์อาทิตย์ดิเฮีย
เอ้ย
กูหมั่นมานานละ
ก่อนไปหลอดจะหมด
รถไหมไอ้สัตว์
เออไปพาวรถไปพาวรถไม่มึงเข้าปั๊มไหมนี่
เติมน้ำมันไงคนหลังไม่ต้องลง ไม่ต้องลงเลยไม่ต้องลง
ก็มีมึงคนเดียวอ่ะนั่งหน้า
เออนั่นแหละเฮ้ย
ส่งมึงได้ว่ะโชคเพื่อนส่ง